สนับสนุนโดย Ultra High Speed Internet จาก True Online เริ่มต้นแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรี Wi-Fi Router ให้เล่นได้ทุกที่ในบ้าน Major Cineplex สุดยอดเมืองหนัง และศูนย์รวมความบันเทิงระดับโลก ยาเส้นบุหรี่ซอง อันตรายตายเท่ากัน เป็นห่วงจากสสส.
กลับเข้ามาแล้วนะคะในรายการ Mango Cafe ของเราพี่เคคิดซะว่าตอนนี้หนูไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้
ฉันคิดมานานแล้วล่ะกุ๊กกิ๊ก
โอ๊ย แรงกับน้องอะ
บางทีก็ควรจะคิดว่าเป็นอากาศธาตุอะไรบ้างอะไรบ้าง
นี่เธอไม่มีฉันนะเธอจะเสียใจนะ
อ่ะ ทีนี้จะพูดถึงช่องไทย พี บี เอส นะฮะเขาเนี่ยจะทำละครซิทคอมแล้วเป็นละครสร้างสรรค์ปัญหาสังคมละครสร้างสรรค์ครอบครัว
ตกลงมันเป็นละครสร้างสรรค์ปัญหาสังคมหรือละครสร้างสรรค์สังคม
เป็นละคร ละครสร้างสรรค์สังคมสะท้อนปัญหาต่างๆของสังคมเออเขาบอกว่า
อ๋อ โอเคน้องเข้าใจแล้ว
คนแต่ละคนเนี่ยมันมีความหลากหลายเมื่อทุกคนเนี่ยต่างมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันความวุ่นวายมันก็เลยเกิดขึ้นกุ๊กกิ๊กสินธนาคงเพียรธรรมจ้าจะพาคุณผู้ชมนะไปชมช่องไทย พี บี เอส เปิดกล้องบวงสรวงละครลูกไม้หลายหลายต้นกันฮะ
ไทย พี บี เอส บวงสรวงละครเรื่องใหม่ลูกไม้หลายหลายต้นซิทคอมอารมณ์ดีที่แฝงไปด้วยสาระสะท้อนเรื่องราวปัญหาของครอบครัวในสังคมปัจจุบันที่เขาบอกว่ามีคุณพ่อคุณแม่และลูกอีกสามคนที่แต่ละคนก็มีปัญหาแตกต่างกันไปค่ะ ลูกไม้หลายหลายต้นเล่าเรื่องราวของครอบครัวที่ประกอบด้วยคุณพ่อสมบูรณ์คุณแม่ดวงตาและลูกสามคนได้แก่ลูกชายคนโตเอกลูกติดของพ่อสมบูรณ์เป็นวัยรุ่นใจร้อนอารมณ์ร้ายชอบสร้างปัญหาลูกชายคนกลางหนึ่งลูกติดของแม่ดวงตาดูเหมือนจะเป็นเด็กดีไม่น่าห่วงแต่จริงๆแล้วกลับมีปมในใจบางอย่างและลูกสาวคนเล็กวิลูกแท้ๆของทั้งคู่ที่กำลังก้าวเข้าสู่วัยรุ่นเรื่องอลวนอลเวงในครอบครัวนี้จึงเกิดขึ้น
นี่นี่คือลูกติดของแม่
อ่าโอเค ลูกติด
นี่คือลูกติดของพ่อ แล้วตรงกลางนี่คือลูกที่ผมกับน้ำฝนเออ
คือพูดง่ายๆว่าก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวค่ะ ครอบครัวที่เอ่อเราพยายามจะทำให้มันปกติ แต่ว่ามันก็เกิดความไม่ปกติ <laughs> คือคือมันมีความความแตกต่างตรงที่ว่าเอ่อเราสองคนมีความแตกต่างในเรื่องเอ่อเอ่อสิ่งที่มันมันมันติดกันมาก็คือว่าปัญหาสำหรับที่เราแต่งงาน ไปแล้วแล้วเรามาแต่งงานกันใหม่เนี่ย
ใช่ครับ
สิ่งตรงนี้แหละที่มันทำให้เราต้องเรียนรู้ใหม่คือไหนจะลูกเลี้ยงไหนจะลูกเราและลูกใหม่ที่เกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องราวที่วุ่นวายในครอบครัวทั้งมีทั้งเรื่องของอารมณ์โกรธทะเลาะกันเถียงกันหรือว่าโก๊ะโก๊ะหลงหลงลืมลืมคือตรงนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ฝนเชื่อว่าทุกครอบครัวมี
ใช่ครับ
ชีวิตมันก็ต้องดำเนินไปคนเรามันก็ต้องมีแสวงหาความรักแล้วก็อยากจะแต่งงานใหม่ได้มันไม่ใช่เรื่องผิด แต่ทำยังไงให้ครอบครัวมาแชร์กันตรงนี้ผมว่าตรงนี้มันเป็นมุมมองที่ดีแล้วมันเป็น มันเป็นเรื่องของทุกวันนี้แต่ผมหมายถึงว่า ชีวิตคนเรามันไม่ได้จบสิ้นที่การแต่งงาน ละครทุกเรื่องคือพระเอกนางเอกจบเลยแต่งงานแต่ชีวิตจริงมันเพิ่งเริ่มต้นมันอาจจะอยู่กันไม่ได้นานก็ได้ใช่ไหมฮะแล้วเนี่ยมันคือ นี่มันคือเป็นการเริ่มต้นของปัญหาในการที่เราตัดสินใจแต่งงานกันแล้วก็มามีชีวิตใหม่แล้วก็ต่างคนต่างกระเตงลูกมาไว้อีกข้างละฝ่ายอย่างเงี้ยผมว่าก็สนุกดี
เรื่องนี้ถือเป็นการแสดงละครแบบเต็มตัวเรื่องแรกของ BossAF7 บอสบอกว่าตื่นเต้นมากที่ได้มาเล่นเรื่องนี้และก็กลัวว่าจะไปเป็นตัวถ่วงในกองถ่ายแต่พอถึงเวลาจริงก็สามารถแสดงได้อย่างราบรื่นเพราะมีพี่ๆนักแสดงคอยช่วยเหลือบอสบอกว่า character ในเรื่องไม่ใช่ตัวจริงของเขาเลยเพราะจริงๆแล้วบอสจะออกแนวดื้อเงียบมากกว่าจะโวยวายโผงผางค่ะ
ก็ไม่นะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยความจริงตอนไป cast เนี่ยบอสได้ต้องต้อง cast เป็นบทของพี่ยศด้วยเป็นบทของหนึ่งที่เป็นเด็กเรียบร้อย แต่ว่าพอไปถึงจริงๆเนี่ยเรา cast บทหนึ่งเนี่ยมันไม่รอดครับผมพี่หมูเขาก็เลยเอ้ยไม่ใช่พี่หมูพี่ไตผู้กำกับเนี่ยก็เลยลองให้มาเล่นของบทเอกดูว่ามันจะรอดไหมแล้วเผอิญว่ามันรอด แล้วไม่รู้ว่ารอดเพราะอะไรผมเพราะว่าบอสคิดว่า character บอสอาจจะไม่ตรงแต่ว่าพี่ไตเขาอาจจะเห็นมุมอะไรของทางผู้กำกับเนี่ยเขาจะเห็นมุมอะไรบางอย่างของเราที่เราเองก็อาจจะไม่รู้ตัวผมเขาเลยเลือกเรามา
แล้วชีวิตจริงเราเป็นสไตล์แบบโหดๆเหมือนในเรื่องไหม
ชีวิตจริงเหรอครับก็ไม่ได้โหดไม่ได้เป็นเด็กเกเรอะไรมากอาจจะแบบดื้อเงียบเป็นเด็กดื้อเงียบซะมากกว่าไม่ได้ดื้อโผงผางเหมือน character เอกครับผมแต่ว่าเอกเนี่ยจะเป็นเด็กเด็กเด็กที่ดื้อแบบชัดเจนแบบว่า อยากได้อะไรก็พูดออกมาเลย ไม่ได้แบบเป็นแบบดื้อเงียบแบบเราไม่มีอะไรก็ไม่พูดอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ค่อยตรงเท่าไหร่แต่ว่าสนุกดีครับพอได้ทำอะไรที่ไม่ได้ตรงกับตัวเองดูบ้าง เพราะว่าเหมือนกับว่าเราได้ค้นพบอะไรใหม่ ๆ ดูว่าเออพอเราทำอย่างนี้แล้ว เราจะพูดพูดไอ้ไอ้ฉากที่เราต้องเล่นเนี่ย ถ้าเราต้องเป็นคนอย่างเงี้ย เราจะเป็น
ยังไง
ยังไงใช่ครับผม
ติดตามชมเรื่องราวสนุกสนานปนเศร้าเคล้าน้ำตาของครอบครัวนี้ได้ในลูกไม้หลายหลายต้นทางช่องไทย พี บี เอส เริ่มเมษายนนี้ค่ะ น้องกลับมาแล้วค่ะพี่เค้กหลังจากที่น้องไปอยู่ในงานบวงสรวงละคร
สวยเนาะเปิดหน้ามาสวยสวย
แน่นอนทั้งในจอนอกจอตัวจริงเหมือนกันหมด
เออ สวยมาก
นี่หันมาฉันมีข่าวหนึ่งจะมาเล่าให้เธอฟัง
จบยัง
ยังไม่จบค่ะแต่ว่าอันนี้นะคะเป็นเรื่องอีกงานหนึ่งนะคะก็คือพิงกี้สาวิกานะคะคุณแท็กภรัณยูรวมถึงเหล่านายแบบนางแบบนะคะตบเท้ากันไปเดินขบวนแฟชั่นโชว์กันนะคะในงาน
เออ อืม ทำไมต้องตบเท้าอ่ะ
ตบเท้าแบบ
อ๋อ
นี้เลยเออเอาให้ดังเลยนะคะในงานแฟชั่นโชว์สยาม
อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
Discovery Love Destination นั่นเองค่ะเพื่อที่จะเชิญชวนคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวกันในสถานที่สุดโรแมนติกโรแมนติกนะคะในช่วงวันวาเลนไทน์
แต่ว่า เราก็ไม่คุยถึงเรื่องงาน
เราจะเราก็พูดแค่นี้แหละเรื่องงานเราจะพูดถึงแค่นี้
<laughs> เออ เราจะไปคุยถึงเรื่องราวที่ว่าหนุ่มแท็กเนี่ยเป็นหนึ่งในเจ็ดผู้ชายของพิงกี้
Yeah
แต่ว่าในละครนะ
ในในละครในละครนะคะ
เออในละครเรื่องทองประกายแสดนะฮะ
แต่หลังไมค์ฉันก็ไม่รู้นะ
ไอ้ นี่เมาตายอ่ะซึ่งต้องบอกว่ากระแสละครเรื่องนี้มันแรงตั้งแต่ยังไม่ออกอากาศคือพิงกี้เนี่ยมันไปข่าวไปกิ๊กกักกับหนุ่มๆที่เล่นด้วย
ค่ะ ออยธนาใครอีกนะแบงค์
คนเนี้ยชื่ออะไรฟุกซีควีนใช่ป่ะ
ฟุกซีควินแบงค์แบ็ควานิลาแล้วก็เนี่ยล่าสุดแท็กพลันยูเนี่ย
เออ เออ มีกับแท็กด้วยเหรอ
มีกับแท็กด้วย
มีข่าวกับแท็กใช่ไหม
มีข่าวกับแท็กว่าแบบ
ให้
กิ๊กกัน
ทั้งสองคนมาแก้ข่าวไหม
แก้ข่าวหรือยอมรับก็แล้วแต่เขา
อาไปฟังกัน
ทุกคนนะครับว่าเราไม่ได้กุ๊กกิ๊กกันครับ คืออยากจะบอกว่าผมเจอพิงกี้ในละครอ่ะผมเจอแค่สามวันเท่านั้นเองครับ แล้วก็ไม่คือถ้าคุยเนี่ยคุยเรื่องเกม คุยเรื่องการอัปโหลด อินสตาแกรมครับผมแล้วก็ให้น้องเขาสอนพวก WhatsApp พวก ไลน์ อะไรให้ครับ
ไม่ค่ะเจอกันแค่สามครั้งไม่ไม่มีอะไรที่แบบคงจะเป็นข่าวที่เขาโปรโมทอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่เพราะว่าทอมกายศาสตร์ on air วันที่สิบสี่แล้วนะ
นั่นไงแล้วก็แบบตอนนี้ก็เป็นครบแล้วนะคะก็แบงค์ฟุกแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
แท็ก
เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงมีข่าวกับผู้กำกับอะครับ ครับเนี่ยครับ
ไม่ได้ไปขายขนมจีบอะไรเขา
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับ
ไม่ไม่ค่ะ
จริงๆไม่ไม่เคยขายขนมจีบครับ
ไม่ไม่ค่ะ
เข้าใจว่าแบบเราหยอดอะไรอย่างนี้ ผมแย่หมดอะ <laughs> คืออยากจะบอกทุกทุกในกองผมแย่ทุกคนนะครับอืมคือไม่ใช่เฉพาะพิงกี้ด้วยครับ
แย่
เชื่อไหมเชื่อไหม
พี่เฮคะ WhatsApp เล่นยากไหม
ไม่ยาก
ไลน์เล่นยากไหม
โหลดมาปุ๊บก็ไลน์ทับแล้วก็เล่นได้เลย
อินสตาแกรมเล่นยากไหม
โหลดมาเสร็จปุ๊บก็ถ่ายรูปอัพขึ้นได้เลยเราไม่ต้องสอนล่ะ
ทำไมต้องมีคนสอนด้วยอะคะ
เออนั่นไงนั่นไงนั่นไง
เออแต่เอาเป็นว่าทั้งคู่เขาตอบตรงกันว่ายังไงก็ลุ้นไม่ขึ้น
แต่แท้บอกว่าเดี๋ยวจะมีข่าวกับผู้กำกับ
มา
แต่จริงๆควรจะมีข่าวกับผู้จัดมากกว่า
อุ๊ยใครอะ
พี่ก้องปิยะ
อุ้ยตายแล้วไม่ดีมั้งนะคะโดยพิงกี้เนี่ยขอเบรกนักข่าวดังเอียดเลยนะคะด้วยการออกตัวว่าตอนนี้เรื่องหนุ่มๆไม่ขอยุ่งอย่าเล่นข่าวแนวนี้กับพิงกี้อีกเลย
อืม
มองไปแบบว่าเออเป็นข่าวก็คงจะต้องเข้าใจอะค่ะก็เขียนข่าวกันไปอะไรเงี้ยเราก็ ดีให้ดูดูละครเยอะๆแต่ว่าเรื่องจริงไม่ได้ไม่ได้เป็นเป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ นั่นน่ะหนูถึงบอกว่าเว้นไว้หนูหนูไว้สักคนนึงคือแบบว่าพักบ้างอะนะคะข่าว เอาแบบว่าเออคนอื่นนะอะไรเงี้ยไม่ต้องเล่นข่าวหนูเยอะก็ได้ค่ะมอง
พิงกี้
ถ้าไม่เล่นข่าวหนูแล้วจะเล่นข่าวใครล่ะลูก
พิงกี้บอกว่าพักบ้างอะไรบ้างเรื่องผู้ชายอย่าถามไม่ค่อยไม่สนใจ
อืม พิงกี้ไม่สนใจหรือไม่อยากให้นักข่าวสนใจ
ไม่ไม่อยากให้นักข่าวสนใจไม่อยากให้นักข่าวสนใจเรื่องผู้ชายกับพิงกี้ให้มองที่ผลงานบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ ถ้าไม่ให้ถามแล้วเจ๊จะมีงานทำเหรอลูก
เออนั่นน่ะสิ
ณจุดนี้อ่ะ
เออนั่นเนาะ
ใช่ไหม
ก็ต้องเอาใบไปแงะปากพิงกี้ต่อนะ
มันมีอีกประเด็นหนึ่งพี่เค้ก
ก็นี่ไงเรื่องอ่ะพิงกี้บอกว่าไม่อยากคุยอ่ะพิงกี้ไปนั่งพักไป
พิงกี้ก็เลยพอเสร็จปุ๊บพิงกี้ไม่อยากคุยพิงกี้เลยบอกขอตัวก่อนพิงกี้มีงาน
เออ อ่ะงั้นไปงั้นไป
นางก็จรลีหนีไป
ฉันไม่รั้งนางไว้ไปคุยกับแท็กดีกว่านะฮะ
อืม ค่ะ
ไปคุยกับแท็กเรื่องที่มันมีข่าวว่ากระเทยกระเทยที่ชื่อว่านาเดียเนี่ยออกมาพูดว่าเคยแซบกับพระเอกอักษรย่อทอทหารมาแล้ว
แล้วหลายๆคนก็เลยตีความไปเลยว่าต้องเป็นแท็กพระรันยูแน่นอน
แล้วเจ้าตัวเขาว่าไงบ้าง
เจ้าตัวเขาก็เลยออกอาการอย่างนี้
ครับเอะก็เป็นทักผมหมดนะฮะก็อยากจะบอกว่าไม่ได้มีอะไรกันครับ
จะมีเคลียร์กับน้องเขาไหมครับว่าแบบ
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ผมไม่จำเป็นต้องเคลียร์กับอะไรที่มันไม่เป็นความจริงแล้วฮะครับผมและข่าวนี้มันก็นานมากคือเหมือนเอาเสื้อผ้าใหม่มาใส่แค่นั้นเองครับเสื้อผ้าเก่ามาใส่ใหม่แค่นั้นเองไม่เห็นมีอะไรมากมายเลยครับ
โกรธไหมโดนพาดพิงชื่ออย่างนี้
อะไรนะครับ
โกรธไหมโดนพาดพิง
ไม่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 โกรธครับก็โดนพาดพิงเกือบทุกคนแล้ว ครับผม คือผมสามารถผมบอกตรงๆพี่ๆแล้วก็ทุกคนตรงนี้ได้ครับว่าผมสามารถคุยกับใครก็ได้แล้วก็เล่นกับใครก็ได้ครับผมบางครั้งผมอาจจะ เล่นเล่นหยอกๆจริงแล้วเขาอาจจะไปคิดมากก็ได้ผมโอเคผมอาจจะผิด ส่วนของผมก็ได้ครับ
พี่เค้ก
ทำไม
ฉันชอบนางตรงนี้นะนางบอกนางสามารถคุยกับใครก็ได้นางสามารถ
เล่นกับใครก็ได้
เล่นกับใครก็ได้มาเล่นพี่เค้กที
แต่อย่าลืมว่า
ว่าอะไรคะ
คุยกับใครก็ได้เล่นกับใครก็ได้แต่กินไม่ได้ทุกคนนะจ๊ะบางทีกระดูกมันอาจจะติดคอแท็กไงเข้าใจไหมนะจุดจุดนี้แต่เรื่องนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าใครมันพูดอะไรอาจจะไม่ใช่ทอทหารทอแท็กก็ได้ไง
อือฮะ เอ อ มันมีอีกเหรอใคร
เท่งเถิดเทิง
เออใช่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 
อะไรอย่างนี้ไง เออ
นะคะแต่ว่าเรื่องที่บอกว่ารู้จักกันไหมเนี่ยแท็กยอมรับเลยนะว่ารู้จักกันจริงๆเพราะว่าเจอกันตามงานแต่ฟังให้ดีไม่สนิทไม่เคยคุยกัน ยังไม่หมดค่ะกระเทยนาเดียมีบอกมาบอกอีก
มีเขาบอกว่ากระเทยนาเดียงบอกว่าการที่
ทำไมเธอก็ซิปล่ะเธอพูดดังๆก็ได้
การเป็นข่าวกับแท็กเนี่ย
ทำไมทำไม
ทำให้แท็กเนี่ยมีโอกาสเกาะนางดังวะ
คือแท็กไปเกาะกระเทยนาเดีย
กระเทยนาเดียดัง
ณจุดนี้
รู้จักไหมกระเทยนาเดีย
ก็รู้จักตอนที่มีข่าวว่าไป
กับผู้ชายในวงการ
ไปแซบคนนู้นแซบคนนี้งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอาการแท็กดีกว่าว่าแท็กเนี่ยเขาออกอาการยังไงพอได้ยินกระเทยนาเดียพูดอย่างนั้นค่ะ
เออ
ขอบคุณมากครับ
เขาบอกอย่างนั้น
ผมขอบคุณมากนะครับผมก็น้องใหม่ในวงการบันเทิงยังไงขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ครับผม
เออคิดว่าเขาจะเกาะกระแสเราดังหรือเปล่าเขาอย่างนี้ครับ
ผมไม่แน่ใจครับครับถ้าถ้าถ้าพวกเอ่อพวกนาดงนาเดียผมไม่ค่อยสู้ครับไปเอถาพจน์อานนท์นะครับครับผมไปไปเคลียร์พจน์อานนท์ดีกว่าครับ
อืมมีปรึกษาพี่พี่พจน์ไหมว่าแบบทำไงดีพี่เขาแบบกล่าวหาผมอย่างนี้อะไรอย่างนี้
โอ้ย ก็บอกว่าเฉยๆไปไม่เห็นมีอะไรเลยครับถ้า คือถ้าถ้ามีใครเข้ามาเดี๋ยวพี่พี่พจน์เขารู้หมดนะครับเพราะผมมีอะไรคุยกับพี่พจน์ครับ จ้ะ
ชอบผู้หญิงเหมือนเดิม
ชอบผู้หญิงอยู่ใช่ไหม
ชอบผู้หญิงเหมือนเดิมดิ พี่ผู้หญิงเหมือนเดิมดิ
พี่เค้ก
ไปคุยกับพี่พจน์อานนท์
แกกล้ามีเรื่องกับนางไหม
ไม่กล้า
แกกล้ามีเรื่องกับแท็กภรัณยูไหม
เราไม่อยากไปคุยกับพี่พจน์อานนท์
แกกล้ามีเรื่องกับฟิล์มรัฐภูมิไหม
ไม่เอาไม่คุยเพราะเดี๋ยวพี่พจน์เขาจะออกมาเป็นทับหน้า
เอ อ คือพี่พศอ่ะเขาสร้างของเขามาไงเขาปั้นของเขามากับมือนี้นะคะ
อืม เออแต่ว่า
มีเรื่องอะไรไปคุยกับพจน์อานนท์นะมีเรื่องกับแท็กนะ
แต่ว่าคุณผู้ชมก็สงสัยเนาะ
ว่าว่า
กระเทยนาเดียกินใครบ้าง จริงๆนางออกมาบอกว่าพระเอกพระรองวิกน้อยสีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ทำไมอ่ะ ฉันน่ะไม่สงสัยหรอกเรื่องนางกินใครบ้างในวงการบันเทิงฉันสงสัยว่าแฟนนางที่นางบอกว่าคบกัน
เออ เออ เขาบอกเขามีแฟนแล้วเออ
แล้วเขารักจริงหวังแต่งเอารูปมาออกรายการเช้าดูวูดดี้ด้วยบอกพ่อแม่สองฝ่ายรู้จักกันรักจริงหวังแต่งใครวะ
เออเออเออ เออ เออเนาะเออ
อยากรู้ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
จะจะเจอกระเทยนาเดียนะ
ทำไม
จะขอคุยด้วยนิดนึง
อยากที่คุยไม่ใช่อะไรนะพี่เค้กอยากเรียนรู้
กินใครบ้าง กินใครบ้าง
พี่เค้กอยากเรียนรู้และอยากทำตาม
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปกิน
เอออยากทำบ้างอย่างนี้
เพราะมันกินได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ
เออแต่เขาสวยนะเขาสวยจริงๆต้องยอมรับนะจุดจุดนี้อะ
อ เออ ค่ะ
ไปข่าวบันเทิงต่างประเทศนะฮะข่าวบันเทิงต่างประเทศถึงคราวที่สองนักบู๊ชื่อดังอาร์โนล
ทำไมทำไม
ชวาร์เซเนเกอร์แล้วก็ซิลเวสเตอร์สตอลโลนเขาเดี้ยงจ้ะเดี้ยง
นี่สองเขาเรียกว่าสองคนถึกคนเหล็กคนบึกเลยไม่ใช่เหรอ
คนเหล็กทั้งสองคนเดี้ยงเข้าโรงพยาบาลนะฮะงานนี้เล่นเอาทั้งคู่ก็ขำนะจ๊ะ
ค่ะ ดู
หลังมาเจอกันโดยบังเอิญที่โรงพยาบาลนอนต่อคิวรอผ่าตัด
ไม่ใช่แค่เขาสองคนขำฉันยังขำเลยดูกล้ามบึกทั้งคู่เลยนะแต่นอนอยู่เตียงข้างกันเลยนะคะ
เออ อ่ะอาโน
อาโนเนี่ยเกิดอาการบาดเจ็บที่ไหล่ขวาขณะถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องล่าสุดค่ะแล้วก็บังเอิญบังเอิญนะคะเข้ามาอยู่โรงพยาบาลเดียวกับเพื่อนนักบู๊อย่างซินเวสเตอร์สตอโลนที่เข้ารับการรอการผ่าตัดด้วยสาเหตุหัวไหล่บาดเจ็บเหมือนกัน
เอออาโนเนี่ยหกสิบสี่ปีนะ
ซินเวสเตอร์หกสิบห้า
เออเป็นพี่น้องกันหนึ่งปีอ่ะเขาโพสต์ข้อความลงในเว็บเว็บหนึ่งบอกว่าหลังจากเล่นแฮกชันนะฮะ
เราควรจะเรียกเขาคุณปู่
stunt แล้วก็ถ่ายทำฉากทำร้ายร่างกายกันถึงเวลาที่ต้องมาสนใจกับไหล่ของผมบ้างดูสิเขาบอกว่าบังเอิญเจอใครมานอนต่อคิวผ่าตัดไหล่เหมือนกันอะไรแบบนี้นะ
อืม นะคะเฮ้ยไม่ใช่แค่เขาสองคนขำฉันยังขำเลยดูดิ
เออ เออ
กล้ามบึกเลยนะ
พวกกล้ามปูทั้งสองคนนะฮะต้องมานอนป่วยบนเตียง
เรียกว่าคุณลุง
รอคิวผ่าตัดอืม
นะคะทั้งคู่เนี่ยเพิ่งกลับมาจากร่วมร่วมงานการอีกครั้งในเรื่อง The Expendable นะคะสองที่เตรียมเข้าฉายในสิงในเดือนสิงหาคมนี้แหละแล้วโครงการต่อไปพวกเขาจะไปพบกันอีกนะในเรื่อง The Tom นั่นเองค่ะ
อืม เออเออ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ใช่ใช่อาจ
กล้ามปูสองกล้าม
โอกาสยากนะที่ทั้งสองคนจะมาเจอกันแบบนี้อืมอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะฮะเคารพธงชาติด้วยเดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วงของไทม์ไลน์กระจุยฮะ
บังเอิญมาก ค่ะ